เราไม่ทิ้งกัน ชี้แจงด่วน ข่าวลือแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทอีก 1 เดือน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ และอีกครั้งนะครับ กับช่อง YouTube HR Channel สำหรับข่าววันนี้ ทางช่อง YouTube HR Channel ยังคงเกาะติดข่าว และยังคงได้ทำการสรรหาข่าว ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังกันนะครับ สำหรับข่าววันนี้นะครับ ล่าสุดจากแหล่งข่าวไบทูเดย์เราไม่ทิ้งกัน แจกต่ออีก 1 เดือน ทางศบค ชี้แจงเป็นข่าวจริง หรือข่าวเท็จมีคำตอบสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ติดตามรับชมได้ภายในคลิปกันเลยนะครับ ก่อนรับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม Subscribe อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม เราไม่ทิ้งกันตามที่ได้มีข่าวปรากฏในสื่อออนไลน์ต่างๆ ถึงประเด็นเรื่องศบค แจ้งเพิ่มเงินเยียวยา 5,000 บาทต่ออีก 1 เดือน ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง ด้วยศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 ศบค พบว่าข้อมูลที่ปรากฏดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะครับ อย่างไรสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้ถือว่าดีขึ้นไม่พบผู้ป่วยภายในประเทศจะถึง 90 วันหรือ 3 เดือนกันแล้วนะครับ สำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการแต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา เนื่องจากประสบปัญหาของการโอนเงินไม่สำเร็จ เพราะชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ ทางกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ด้วยขอให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ซึ่งจะมีการโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ต่อไป อย่างไรนะครับ ขอให้เช็คสถานะกันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับฟังสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ